ชริง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอกันอีกครั้งค่ะกับเคทรีและรายการสับแหลกนางงาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 กับธีมและคอนเซปต์ที่ว่า Future of ล้านนา วันนี้นะคะเคที่ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีพิธีกรสาวท่านหนึ่งมาร่วมกันสับแหลก ขอเสียงปรบมือให้กับออมิลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยรอบนี้เป็นรอบอะไรนะคุณโอเล่าให้ผู้ชมก็ฟังอีกรอบหนึ่งสิ
รอบนี้ก็คือเป็นเหมือนแคมเปญที่เขาจะเหมือนเป็น top 10 Pre-arrival ก็คือว่า 10 คนที่ มียอดไลค์ยอดแชร์ที่รวมกันแล้วได้คะแนนเป็นแบบ top 10 อ่ะจะได้ไปทานข้าวกับบอสส่วนมากแล้วอันนี้คือจากแฟนแกรนด์ก็คือเขาจะมองว่า1 ใน 10 คนนี้ จะมีคนมองใหญ่
โอเค ทีนี้เรามาพูดกันถึงเกณฑ์คะแนนก่อน เกณฑ์คะแนนมีอะไรบ้างคะโอมิลี่
หนึ่งจะเป็นเรื่องของล้านนา culture ว่า ชุดที่ตัวนางงามสวมใส่อ่ะมี story ที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นล้านนามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็สองจะเป็นความเป็นแบบ future แล้วก็แฟชั่น
เออ เรามาเริ่ม EP แรกกันเลยดีกว่า กรุงเทพมหานครค่ะ พิมพ์จี ชุดเนี้ยส่งพิมพ์จีจริงๆ คือมันดู
ใช่เพราะว่าพิมพ์จีอ่ะสรีระเขาตรงเนี้ยเขาจะตรงไหล่เนาะความกว้างของไหล่เขาจะแบบเล็กกว่า
ใช่ ถ้าเรายิ่งเป็นคนไหล่เล็กเนาะ
อ่า
ถ้าเราหาเสื้ออะไรที่มันเสริมให้ไหล่มันขึ้นมา มันจะทำให้เราดูดี
มันจะดู balance แอบไปถามแบรนด์มา
เล
เขาบอิกว่าเป็นผ้าปักมงพะเยาจ้า
ศ
ลายนกป่า
โอ้มี story อุปกรณ์ตกแต่งตรงเนี้ย
อ่า อ่า
ตั้งแต่ลงมาเนี้ยกะเหรี่ยงชัดเลย
อืม
แต่เป็นกะเหรี่ยงที่อันเนี้ยพี่ให้
อืม
ในเรื่องของเรื่องราว
อ่า
แล้วก็ความร่วมสมัยแฟชั่น
ให้เหมือนกันกรรมการจากเคนยาให้ล้านนา culture เนี่ย4
เออ story ฉันให้4
ความเป็นแบบว่าร่วมสมัยเนาะ Future and Fashion ให้4
พี่ให้5ไปต่อ ว้ายกรึบ
แรงมาก
บี จิมมี่
แรงมาก
โอ้ my goodness
เห็นภาพนี้คือกรี๊ดเลยตอนนี้เห็นภาพนี้ครั้งแรกคือกรี๊ดเลย
คือเห็นภาพนี้ครั้งแรก
ว่า
รู้ไหม คำแรกที่เข้ามาในหัวจ้ะ
คำว่า
Wakanda forever
โอโกเยเวอร์เข็มขัดคือแบบแรงมาก
อุ้ยแล้วชุดที่คือแบบ detail ตรงเนี้ยเธอ มันทำให้ดูมีส่วนทรงองค์เอวมากเลยอ่ะ
น้องเป็นคนที่ตัวเล็ก แต่ว่าการที่ใช้หางปลามันทำให้น้องดูสูง
ดีไซเนอร์เก่งมาก คือเล่น detail แบบดำเนาะ แล้วก็แบบเป็นข้างๆ บอกเลยชุดเนี้ยใส่ไปเดินพรมแดงได้
Story ให้ไปเลย5
พี่ก็ให้5
แฟชั่นก็ให้5 ไม่มีอะไรจะหักไม่มีอะไรจะติ
นะ
ดีมาก
แต่พี่ให้4อุ้ย อายตา
ตอนเล็บก็มา อันนี้ก็คือแบบเซ็กซี่นะ มีความแบบตัวแม่มากคือเขาบอกว่ามันเป็นชุด อันนี้แบบคร่าวๆก็คือมันเป็นชุดที่แบบว่าเป็นพื้นเมืองของแบบผู้หญิงทางเหนือที่แบบสมัยก่อนเขาจะ
อ่า
ใส่แค่แบบผ้า คลาดไว้แล้วส่วนบนจะแบบเปลือย
ถ้า ประมาณนี้แบบ
แล้วก็จะมีซิ่น
เออเขาก็จะประมาณนี้
ก็เลยเอามาประยุกต์เป็น เช่นนี้
สวยมาก
เป็นหุ่นแบบบาร์บี้มากๆอ่ะให้นะ มี story ให้5ไปเลย
อืม story พี่ให้ห้า
แต่ทีนี้ถ้าเป็นแบบในเรื่องของ costume อ่ะมันยังไม่ค่อยเห็นความเป็น costume ไงขออนุญาตให้2ยังไม่มีการตัดเย็บเกิดขึ้นไงเข้าใจปะ
เออเออเอออ่ะฉันให้สามละกันอันเนี้ยเน้นไปทางด้านศิลปะแล้วก็การถ่ายทอดเรื่องราวซะส่วนใหญ่
ไม่ถึง
กาฬสินธุ์ปลายฟ้าเด็กดอยใจดี
ขายความม่วนเวอร์คือม่วนนี่มองว่าไม่ควรมีเก้าอี้ในรูปนี้เลย
เออ หรือถ้าเก้าอี้ก็นั่งก็ได้นะ
ดูแบบรวมๆมันยังเป็นแบบ pattern เดิมของเด็กดอยอยู่อะ
อืมอืมอืม
ยังไม่ไปจากดอยเท่าไหร่
อืม
มันมีการเล่นแบบว่า pattern ใหม่ๆนะแต่ว่ามันยังไม่เป็นร่วมสมัยเท่าไหร่
มัน
story ก็คือค่อนข้างชัดอยู่ให้5
คือเรามองแล้วเรารู้เลยอันนี้ขอให้สี่
Future and Fashion ให้3
ให้สี่แต่ว่าชอบตรงที่เออชุดเนี้ยมันเข้าสีสันนะมันส่งให้มันเข้ากับบุคลิกปลายฟ้า นะจังหวัดฉันแล้วมิสแกรนด์กำแพงเพชรสาวกำแพงเพชร
หวานหวานหวาน
ไกลมากอุ้ยบาร์บี้เธอ
สีชุดก็คือเข้ากับผิวน้องเพราะว่าเป็นแบบขาวผ่องกับสีชมพู
อืม อืม
ก็คือส่งกันอยู่นะ
ชอบ detail เสื้อน้องข้างบนนะ
ส่วนที่เป็นแบบตะเบงมารใช่ไหมเป็นแบบตะเบงมารแบบใหม่
อ่าส่วนที่เป็น ใช่ส่วนที่เป็นตะเบงมานอันเนี้ยสวยชมพูสวยแต่ข้างล่างอ่ะมันดูเหมือนจะพลิ้วแต่ก็ไม่พลิ้วคือด้วยระบายตรงกระโปรงอ่ะมันดูแข็ง
อ่า ใช่ คือความเฉียงมันจะแบบเฉียวอะไรเงี้ยแต่ว่าชุดอะคือหวานล้านนาเคาเจอร์ให้สัก3
พี่ให้สาม
แล้วก็ถ้าเป็น Future and Fashion ก็ให้2
อืมอันนี้พี่ขอให้สองหุย อีฉันจะกลับกำแพงเพชรไม่ได้ แป้งขวัญ
แรงมาก
ขอนแก่น
ยังไง
ปาดพรีเดเตอร์มาก
อลังการมากเลยนะหัวนะสิ่งแรกที่สะดุดตาจะเป็นในช่วงแบบใบหน้าของน้องแล้วก็เครื่องหัวทรงผมที่แบบเป็นสีแดงกับสีดำ
แต่จริงๆชอบตรงนี้มากเลยนะชอบไอ้เครื่องหัวตรงเนี้ยแต่บางทีมันก็ดูเยอะไปอ่ะ มันก็
เขาเหมือนเป็นการแบบระเบิดของ traditional ออกมาเลยอะแล้วเขามาจัดเรียงใหม่คือลายเส้นของชุดอะ มันเยอะมากแล้ว
อืม
ผ้าข้างหลังยิ่งทำให้มันดูแบบวุ่นวาย ถ้าเป็นเรื่องของ culture ละให้นี่ละกันขอนแก่นให้เลย4ติดนิดนึงตรงผมที่เป็นดูเป็นไปทางแบบจีน
ญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น
อันนี้ให้4อะ
Future and Fashion ให้2ให้2
Future อันเนี้ยให้4เพราะว่ามันดูเป็นแบบ robot มันดูเป็น
อ่า
AI ดี จันทบุรีน้องกรุ๊ป
หนึ่ง
พาด หุย
อู้ เป็นแบบว่า
หุย
Woman in Black ก็คือเป็น bodysuit สีดำแล้วคือหน้านางแบบคือจึ้ง เอาความสวยไม่ลงเลย makeup ก็ไม่แกง ตรงอกเป็นอะไรอ่ะเป็นผมเหรอ
ใช่เป็นผมเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะเคยอ่านหนังสือมาผู้หญิงทางพม่าทางเหนือเนี่ยเขาจะห่วงแหนผมมาก
แต่ dark อืม อืม
เขาจะไม่ค่อยตัดผม
อ๋อเออนี่ก็สงสัยเหมือนกันทำไมเขาใช้ผม
เราก็เลยขอเดา เราก็เลยขอเดาว่า
อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้
สื่อถึงวัฒนธรรมของผู้หญิง ทางเหนือที่ผมจะยาว
อื ม อันนี้ความเป็นเหนือ ให้ไปเลยนะ5
Culture ฉันให้5
แฟชั่นเราก็จะให้5ไปด้วย
แฟชั่นนี้ก็ให้5บอกเลยว่าฉันละคนหนึ่งฉันจะไปซื้อพันซี่แล้วก็ฉันก็จะตัดแบบนี้ <laughs> คนต่อไปจากครั้งที่แล้วนะคะเราจะมาต่อกันที่มิส
ใช่
แกรนด์คนที่8 Story
เป็นชุดที่ สื่อถึงความเป็นแบบว่าสาวชาวดอยใช้สีดำที่แสดงถึงความแบบว่า
เออ
future เนาะแล้วก็เป็นแบบว่ามีเล่นการ
ใช่
cutting ให้ดูแบบว่าเป็นแบบแฟชั่นขึ้นมา
เนาะ
ใช่แล้วก็คือ energy น้องคือ joy ๆเนาะ
เออ
อันนี้เลยก็ story คือให้ไปเลย4คะแนน
แล้วก็ที่ชอบ detail คือที่ชอบการเล่าเรื่องเลยคือ ผ้ากะเหรี่ยงมันอยู่ตรงกลางแล้วมันทำให้เด่นขึ้นมาแล้วมันอยู่เด่นกับหน้าน้อง
อ่า
อันเนี้ยชอบ
ก็คือมองปุ๊บเห็นเลยชัดขึ้นมาเลย
เห็นเลยชัดมาเลย story ให้ 4
เออไม่ต้องคิดเยอะแฟชั่นให้3ยังเป็น pattern ที่ดูเป็นแบบว่าชาวดอยอยู่อยากจะเห็นอะไรที่แบบว่า
อ๋อ
challenge มากกว่านี้
เขาเอาเด็กดอยอะแต่เขามาตีความหมายให้เป็นเด็กดอย 2023 ด้วยการที่ใส่สีดำแม้กระทั่งหัวข้างบนน่ะก็ดูมีความทันสมัยนี่ก็เลยให้4 mgt 09 ว้าย ชลบุรีปรางปัน
ไหน เย้ปรางปรางหรอรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าว้าวมากกว่าปกติหรือเปล่า
Story ให้เท่าไหร่
story ให้อยู่ที่ 3แล้วกัน
คือ story อ่ะให้3
ชัดอยู่แล้วก็ถ้าเป็นแฟชั่นขออนุญาตให้2
ว้าย
ส่วนที่เป็นเครื่องประดับก็คือเหมือนยกมาทั้งดุ้นเลยคือแบบว่าไม่ได้มีการ redesign ใหม่ถูกต้องไหม
เออ
อ่าแล้วก็ผ้าซิ่นก็คือใช้ แบบแทบจะ original เลยอะไรเงี้ย
อืม นี่ให้3เออ
แต่หน้าคือสวยจึ้งก็แอบ ก็เชียร์ปังๆเพราะว่าเป็นหมวยที่ fierce ชอบ
เนาะเอ้ยแต่ลุคนี้หมวย fierce มาก
อ่า ชอบหน้าน้องมาก
ชัยนาทอืมอย่างไงอย่างไง
เกาะอกเนาะก็คือแบบ
เออ
เลิศอันนี้ก็คือสื่อถึงความเป็น future ได้ด้วย
เออ
แล้วก็เป็นล้านนาได้ด้วย
เออ
เพราะเป็นเครื่องเงิน story ให้4กัน
พี่ให้4อ่า
แต่ว่าชอบในความแบบ future and fashion มากขออนุญาตให้5ไปเลย
ว้าย
เห็นไหมว่าเขาแบบ ในส่วนที่เป็นกางเกงเนาะคือเขาแบบออกแบบใหม่หมดเลยโดยใช้ผ้าล้านนา
อืม วิดีก็เป็นเครื่องเงินนะเธอ
อะไร กางเกงเขาเป็นเครื่องเงินเหรอแม่
ใช่เครื่องเงินเธอ
อุ้ยแรงมากมันต้องอย่างนี้คือมันเกิดการแบบว่า redesign ใหม่
ส่วนตัวไม่ชอบไปตรงนี้
อ่า ตรงไหน
ตรง
ไหล่
ไหล่ไม่ชอบถ้าเอาระเบิดไหล่ออกแล้วให้ตรงนี้มันโลนไปเลยอ่ะชุดนี้เดินระเวได้เลยเพราะฉะนั้นแฟชั่นพี่ให้4อุ๊ย
อ่า อ่า
mgt11 ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
โอ้ my god
ต้องบอกว่ามีความกล้านะในการแบบโพสต์ที่พยายามที่จะแบบเห็นแล้วต้องหยุดส่วนชุดของน้องเนาะที่มีความเป็นล้านนาก็คือเป็นปีกข้างหลังใช่ไหม
นกยูงลำนกยูงไง
ปีกนกยูงข้างหลังแต่ว่าด้วยตัวแบบ body ของชุดจริงๆยังไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะ story ขออนุญาตให้ ให้3
story ขอให้3
แฟชั่นเนี่ยให้2
ไว้
เพราะว่ามันยังไม่เกิดการแบบ redesign อ่ะ
แฟชั่นเนี่ย นิดนึงเรารู้สึกว่าน้องอะไม่น่าโพสท่านี้
อันนี้ก็รู้สึก
ถ้าน้องโพสข้างๆอ่ะให้มันเห็นส่วนทรงองค์เอวแล้วมันเห็นหางอ่ะ เราว่า
อืม
จะเห็น story และเห็นแฟชั่นที่ชัดกว่านี้ นี่ขอให้3-3ละกันอ่ะหู
อืม
ชุมพร
มาดามเวอร์เหมือนในแบบว่า
อุ้มทวีพ
MV
ร
เหมือนใน MV ฝรั่ง เออ
ทำไมฉันนึกถึงสาวแต่วะ MV ของกระแตเพลงนี้ฉันชอบมาก
อ่า ก็คือคิดว่าเขาน่าจะทำเขาคิดอย่างนี้คือทีมงานนะคือทำเป็นแบบว่าชุด
อืม
swimming suit ที่
อืม
แบบล้านนา ผู้หญิงล้านนาในอนาคตจะใส่ชุด
อืม
swimming suit แบบนี้
เออก็เป็นไปได้
ส่วนตัว story ให้3
อืม
เอ้ยขออ่ะ4
พี่ให้4
ส่วน Future and Fashion อันนี้ให้4เช่นเดียวกัน
แฟชั่น ฉันให้3 แฟชั่นอะต้องบอกว่าพี่อะชอบส่วนบนชอบเสื้อ
เลิศ น่ารัก
สวยเลยถ้าทำออกมากูก็ซื้อ
เออ
แต่กระต่างหู
ดูน่ารักมากใช่
เนาะ เชียงราย
ก็ชัดในส่วนที่เครื่องคอ ไม่แน่ใจว่าเครื่องคออันเนี้ยเขา adapt หรือเปล่าหรือว่า
น่าจะ adapt น่าจะ
แบบ
adapt เพราะว่า
ดั้งเดิมเขาก็แบบใส่อย่าง
อันนี้น่าจะเป็นปิ่นพวกดอกไม้ปักผมอะ
story เนี่ย อ่ะให้4เหมือนกันอ่ะ
story ก็ชัดนะล้านนา ทั้งแล้วก็มีการ
อืม
adapt ดีเออต่างหงต่างหูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ่า
story อ่ะ ขอให้4
Fashion in Future ขอให้3แล้วกัน
ไว้
รู้สึกว่าเขาก็มีการแบบว่า redesign ใหม่แต่ว่ามันยังดูไม่
อืม
work กับ look เท่าไหร่เพราะว่าคือด้วยความที่มันมีแบบคอแล้วดีเจเอิร์ธก็ใส่แว่นแล้วก็ใส่หมวกด้วยรู้สึกว่ามันแน่นมากในช่วงนั้น
อืม อืม มันเยอะมันเยอะไป
แล้วลายผ้าส่วนตรงของเสื้อกับอกอ่ะมันก็มันถูกแบบแย่งสายตาไปอ่ะมากคือรองเท้ากับแว่นอ่ะไม่เข้ากันเลยเพราะว่าแว่นมา fierce คุณนายแล้ว
เออ
แต่รองเท้าเป็นแบบว่าคุณหนู
คือ <laughs> อารมณ์แบบเออจะหวานหรือจะ fierce ปะพี่ให้3แพรพลอย แพรพลอยปั๊บ
แพรพลอยรูปนี้คือ เหมือนแบบว่า pop star เหมือนแบบว่า
เออ เจโล
ฉันจะมีแบบออกคอนเสิร์ตแล้วแบบนี่คือแบบว่ารูปโปรโมทคอนเสิร์ตเดี่ยวของฉันชอบที่เขามีตุ้งๆมาทำตรงแบบหน้าอกอ่ะ
เออ
คือเลิศนะไม่มากไม่น้อยจนเกินไป
อืม
โอเคพอดี story ขอ
ไม่เก่งนะ
นิดนึงคือลายผ้ายังไม่ชัดว่าเป็นลานนาเท่าไหร่
หรอ อืม
story ขอให้อยู่ที่3
ให้3เหมือนกันวะ คือมันดูไม่ออกอ่ะมันดูไม่ออกถึงความเป็นล้านนา เรากลับไปมองถึงอียิปต์อ่ะ
คือถ้าลายผ้ามันแบบ
ถึงแม้
ล้านนาชัดๆกว่านี้โอเคนะส่วน future และแฟชั่น ให้ไปเลย4
ขอโทษนะคะพี่ให้5
แม่แรงมากไม่ชอบเลยเหรอ
ชอบคือชอบการ cutting ชอบการดีไซน์ที่มันทำให้ดูมีมิติ
เออ
มันมีความทันสมัย
อืม
แล้วมันมีความเก๋ความชิคชุดนี้ใส่เดินรันเวย์ได้เลยนะ
อืม
ตรึงว้าวตรัง
มีความเลิศนะในความแบบว่าคือออกแบบไม่ได้ง่ายๆนะที่จะแบบว่า ให้แบบความใหญ่ขนาดเนี้ย
เออ
ระเบิดแขนก็ระเบิด เออแล้วลายด้วยเป็นผู้ที่แบบเป็นลายๆด้วย
แล้วพริ้วด้วยประเด็นน่ะ
เออแล้วขาก็ระเบิด เออไม่ง่ายเลยจริงๆ
เออ เนาะ
แต่ว่า ยังดูไม่เป็นล้านนาสักเท่าไหร่นะ ขออนุญาต
อืม
เห็นว่าน่าจะใช้ผ้าเยอะผ้าอาจจะเป็นแบบว่าล้านนาแล้วกันขอให้3แฟชั่น
อืม
ขอให้4เหมือนกัน
ขอให้3กับ4ถ้าเกิดว่าข้างบนน่ะ มีแค่ไอ้ตรงระบายผ้าล้านนา มันอาจจะ
อ่า
ดูสบายขึ้นอันนี้ส่วนตัวนะ
อ่า
น่าจะดูสบายตาขึ้นแล้วก็เห็นผ้าล้านนาได้ชัดขึ้น